เอาเรียบร้อยครับผมนี่ หลังนี้ดีด ดีด้วยผมนี่ ดีแต่ไม่อยู่โอ้นี่ไงมาแล้วโอ้ย โอ้ติดติดติดโอ้เรียบร้อยครับโอ้โห ฮะดีดดีดดีดอยู่ไหมเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห สวัสดีครับสวัสดี ตอนกลางคืนครับเวลา สองทุ่มครึ่งครับสามทุ่มเนาะ นะครับพามายามบวงหนูครับผม ก็ มาดัก ซ้ำหมายเก่าแล้วก็ หมายใหม่ด้วยครับผมไปไปลุ้นกัน ว่าจะมี หนูติดบ่วงติดกับเหล็กหรือเปล่าวันนี้ ใส่เป็นกับเหล็กกับบ่วงครับผม บ่วงธรรมดาครับ บ่วงธรรมดาด้วย บ่วง กระเทยด้วยครับกับเหล็กด้วยครับผม โอ้หลังนี้ ยังไม่ทำงานครับผมยังอยู่ครับผม ทางนี้น่าจะหมดแล้วไป ไปลุ้นอีกฝั่งครับ จะมี หนูติดหรือเปล่าเนาะ ทางนี้ โอ้ทางนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับผม นะ ไปไป ลุ้นอีกครับผม นี่หมายด้านหน้าครับผม ว่ามีหนูวิ่งยัง หนูยังไม่วิ่งครับผม โอ้ยังอยู่เหมือนเดิมเลย บ่วง อยู่เหมือนเดิมครับผม กำดักลั่นไหมครับผมดูกำลักกัน โอ้ยังไม่ทำงานนะผม ยังไม่ทำงาน ไปลุ้นพรุ่งนี้เช้าเนาะไม้ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้น อีกฝั่งครับผม มาครับผมพอ ดูบ่วงครับผม มัน ไป ไปครับไปกันครับผม เลาะเลาะดูข้างๆครับผมผมดักไว้ครับผม มีตัวติดหรือเปล่าเนาะ ลุ้นกัน ทางก็สวยๆอยู่เนาะ เอ๊ะเห็นไหมเนาะ ไหน อืม อยากดู ยังอยู่ครับผม ยังไม่ดีดแล้วเนี่ย รอยหนู ยังอยู่ครับผม เดี๋ยวพาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับผม มาไปอีกฝั่งหนึ่งครับผม ลุ้นกันว่าจะมีตัวติดหรือเปล่า เนาะ ยังอยู่ครับผมยังอยู่ ไหนหลังไหนอีกครับผม อยู่ไหมเอาไหม เอาไหมเอาสักหลังไหมโอ้ยังอยู่เลยเนี่ย เอ๊ะหนูยังไม่วิ่งหรือเปล่าลมเนี่ย เพราะลมหรือเปล่าหนูไม่วิ่ง หนาวหรือเปล่า ฮะ ยังอยู่ครับผมนี่ ยังอยู่ฮะ อืมหลังนี้ดี ดีด้วยผมนี่ ดีแต่ไม่อยู่โอ้นี่ไงมาแล้วโอ้ย โอ้ยเอาแล้วนี่นี่นี่ เรียบร้อยครับผมโอ้ยใส ใสกรุบกรุบเลยครับผม คุณผู้ชมใสสวยเลยนี่นี่ ปั่นหญ้าตรงนี้ครับผมนี่ สวยๆครับผมนี่ ไปครับขอเก็บก่อนครับผม มาผมเอาหนูออกเรียบร้อยครับผม ดูต่อครับดูต่อ มีลุ้นอีกไหม มา หลังนี้ยังอยู่ครับผม โอ้ย ไอตัวนั้นออกทางไหนเนาะไหนดูหลังนี้ครับผมเอาเรียบร้อยครับผมนี่ ใส่สวยเลยครับผมนี่ หนู กระดูกอ่อนครับผมนี่ สุดยอดสุดยอดครับผมสองแต้มครับผมค่ำคืนนี้เนาะ ใส่สวยใส่สวยมาแล้วครับสองแต้ม ครับเอา บรรยากาศหนาวๆอย่างนี้โอ้โหหนูออกดีเหมือนกันครับผม เอาขอเก็บก่อนครับผมใส่สวยเลย มาครับผมเอาหนูออกเรียบร้อยครับผมสองแต้มโอ้สุดยอดมากเลยครับ หมายนี้ มาลุ้นอีกหลังนี้ยังอยู่ครับผม ว่ายังไงหลังนี้อยู่นะ ด้านบน ตรงนี้ยังอยู่ครับผม โอ้ โอ้ ว่ายังไงครับผมโอ้ทางสวยนะนี่ ยังอยู่ครับผมยังอยู่ ดูคุยโอ้โห คุยปาด ใหญ่ครับครับผม ลุ้นมีไหมมีแต้มไหม มีแต้มไหมมีแต้มไหม ลุ้นกันหลังนี้ยังอยู่นะนี่ ยังอยู่ครับผมยังอยู่ ด้านบน แม่ ยังไม่วิ่งครับผม เสียงอะไรเมื่อกี้ น่าจะฝาดครับผม ยังอยู่นะนี่ยังอยู่ครับผมโอ้ย โอ้ย ใหม่ๆเลย เขี่ยนมใหม่ๆเลยครับผม ขุดใหม่ๆเลยครับผมนี่ รอลุ้นพรุ่งนี้ดูทรงครับลุ้นพรุ่งนี้เช้า หมายนี้เอ้า โอเค แบบนี้ครับผม ว่ายังไงครับ ลุ้นกันนะผม หมดยังอะ นี่หลังนี้โอ้ยังอยู่ครับผม แหมยังอยู่ครับยังอยู่ ไปะพาไปลุ้นอีกฝั่งครับผม จะมีตัวติดหรือเปล่าเนาะ หลังนี้โอ้โหลมหนาวมาแล้วครับผม โอ้ยทางขึ้นสวยอยู่นะนี่ ไปไหนไหนไหน มีแต้มไหมมีแต้มไหม คุณผู้ชมได้เห็นเนาะ มาอีกสักแต้มโอ้ทางสวยๆหน่อยนี่ ได้ใส่ไหม โอ้ย ไม่ได้ใส่นี่มันดักตรงนี้ติดโอ้ ไม่ติดครับผมไม่ติดยังยังอยู่ครับผมยังอยู่ โอเคครับ หลังนี้ล่ะโอ้ยังยังอยู่ครับผม หลังนี้ก็ยังอยู่ครับ โอ้ลมแรงมากเลยครับผม หนูวิ่งอยู่นะครับผม แต่ตรงนี้ยังไม่ออกครับผม ออกไปสองตัวแล้วก็ติดสองเลยครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวพาไปลุ้นอีก นะครับฝั่งนู้นนะผม ฝั่งนู้นนะ ไปกันครับผม มาครับคุณผู้ชมพาไปลุ้น จุดตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะผมถ้าหนูวิ่งก็ โอกาสติดก็สูงอยู่เหมือนกันครับ มาลุ้นกันนะ เนาะ ว่ายังไงยังไง เอาไหม เนอะ เอาไหมนี่ ยังอยู่ครับผม โอ้นี่ทางทางอยู่นี่ดูทางมัน ไอ้ทางมันขึ้นไปไหน โอ้ยโอ้ยังไม่วิ่งครับผม ทางสวยเลย นี่ โอ้ติดติดติดโอ้เรียบร้อยครับโอ้โห ติดคุณผู้ชมนี่โอ้โห โอ้ใส่สวยใส่สวยนี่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  แม่คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับใส่สวยเลยโอ้โหนี่ กล้องผมเออไม่ค่อยชัดครับผม นี่ครับแต่ไซส์ได้อยู่นะนี่เนี่ย แม่หนูพุกครับผม โอ้ยมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มเอาขอเก็บก่อนครับผม ไม่ได้ครับผมทำงั้นเดี๋ยวกูหลุดครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม ได้สามหางแล้วพี่น้องโอ้ยหมานจัดๆเลย สุดยอดสุดยอดเอาจะมีแต้มอีกไหมเนาะ ไปลุ้นกัน นี่ข้างหน้านี้ครับสองหลัง ผมหนักไปครับ ลุ้นว่าจะมีตัวผ่านเนาะ เฮ้ย นี่ยังอยู่ครับผม ไม่มีตัวผ่านเลย สองหลัง ไป เดี๋ยวพาไปลุ้นฝั่งนั้นอีกครับ มา มา ไฟเริ่มจะหมดแล้วเนาะ ไปดูหลังข้างหน้ากันครับผม มีอาการไหมหลังนี้ยัง ยัง ยัง หนูยังไม่ออกครับผม หลังนี้ว่าไง เฮ้ยยังไม่ออกเลย ไป เดี๋ยวข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับผม มา ข้ามอีกฝั่งหนึ่งแล้วอะ จะมีแต้มไหมเนาะ ลุ้นกัน โอ้ย หนูยังไม่ออกครับผม โอ้ หมายนี้หนูยังไม่ออกเลย โอ้ ยังไม่มีหลังไหนหนูผ่านเลยเนาะ ยังอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยครับผม หลังนี้ก็อยู่เหมือนเดิม มาครับผม ลุ้นกันต่อ จุดนี้ครับผม มีหนูวิ่งไหมเนาะ หนาวๆอย่างนี้ มองไปเห็นตั้งอยู่ แหม่ ตรงนี้ยังไง โอ้ยังอยู่เลย หลังนี้ก็ยังอยู่ครับผม ฝั่งนี้น่าจะยังไม่ทำงานเลย โอ้ กลับอะไรยังไม่ทำงานเลยครับผมนี่ เหยื่อเป็นปูครับผม เหยื่อปู เหยื่อปูยังไม่ทำงานนะผม กับดักก็ยังอยู่ครับ แม่อยู่ครบเลยครับทีนี้อ๋อ ยังหมดหมดแล้วครับผม ยังอยู่ครับผม เอาหมดแล้วครับผม จุดนี้ครับ นี่เป็นหนูครัวครับผม ยังอยู่เนาะ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะผม แต่ทางข้ามสวยๆเลยนะว่ายังไงครับกับเหล็กครับผม ทำงานไม่เอ่ยกับเหล็กตรงนี้ ลุ้นกัน โอ้ยังอยู่ครับ ตั้งด้วย บวกนี่ก็ยังอยู่ เดี๋ยวพาไปลุ้นอีกครับผม ยังมี ยังมีอีก ยังมีอีกห้าสิบหลังเนาะ เดี๋ยวเราจุดใส่ทีละนิดทีละนิดไปครับผม มาครับผม มาลุ้นกันต่อ มีหนูติดไหมนะ ออกไหมนี่ ขอบสระตรงนี้เนาะ ลุ้นกัน เฮ้ยยังไม่ออก ยังไม่ออกครับ หนูยังไม่ออกครับ เอ้า ลั่นดิ ฮะ หนูลั่น โอ้ ลั่นครับผม นี่ ขาด โอ้ ขาดครับผม แม่ มาจากทางไหนอ่ะ เฮียมาจากทางไหนนี่ขาดนี่ฮะ ลั่นแต่ขาดเอ๊ะมายังไงเนี่ย เอ๊ะขาดครับ ตัวใหญ่แน่นอนนะผม มาจากทางไหนไม่รู้ครับเนาะหนู <laughs> ขาดเลย เอาไม่เป็นไรครับผมยังมีลุ้นอีกไป ไปลุ้นกันต่อครับ มาครับผม ตรงนี้อีกสองหลัง กับดักเหล็กก็อยู่ฝั่งนู้นนะผม ไอ้สองหลังตรงนี้ว่ายังไงเนาะ เอาไหมเอ่ยไหน ฮะดีดดีดดีดอยู่ไหมเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห ติดตัวเลยนี่นี่ ใส่สวยครับ แม่ หลังนั้นโอ้หลังนั้นไม่ถือกูถึงหลังนี้ไม่ โอ้คลิปนี้มีคำตอบครับผมหนู นี่ครับลมมาแบบนี้ครับวิ่งคือติดครับผมวงดีของผมนี่ โอ้ดูไซส์อีกโอ้โห ใหญ่เลยทีเดียวแม่ นี่ครับ ใหญ่เลยทีเดียวครับผมตัวเมียครับผม แม่แบบนี้จัดแล้วครับปีใหม่ฮะโอ้โห สุดยอดครับผมนะครับขอเก็บก่อนนะผม ขอเก็บก่อนครับผม โอเคครับผมเก็บเรียบร้อยครับผม มา เราไป ดูกับดักเหล็กตรงนี้หนึ่งหลัง มันจะมีตัวหรือเปล่าเนาะมาลุ้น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  ไหนไหนไหน ไหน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 เอ่ย ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ยังอยู่ครับนี่ แม่กับดักเหล็กไม่ทำงานนะผม เอ๊ยยังไงเนี่ยเหยื่อปูนั่นนี่ไม่ทำงาน โอ้กับดักเหล็กยังไม่ทำงานนะผม ไปงั้นเราไปลุ้นฝั่งนั้นอีกอีกดีกว่าครับผม ลุ้นกับดักเหล็กของเรา บงดีของเราตรงนี้ นี่บงดีของเราครับ โอ้หลังนี้ยังอยู่ครับผม หลังนี้ว่ายังไงเนาะ มาลุ้นพร้อมกัน หมานไหมเนาะเอาไหมเอาไหมเอาไหมหัวแตกไหมหัวแตกไหม อุ้ยเรียบร้อยครับผม เฮ้ย โอ้วันนี้วันหมานของเรานี่นะโอ้ สุดยอดสุดยอด ไม้หนึ่งแต้มครับผมนี่ สวยๆเลยเหยื่อปูครับ ฉีด เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มครับผมโอ้โหหมานแล้วครับผมนี่ รู้รู้รู้นี่รู้ครับผม แม่ เป็นหนูครัวครับผม นี่สวยๆเลย โอ้โหแบบนี้ โอเคครับขอเก็บครับผมขอเก็บก่อนครับผม ไป จมครับไปอีกแล้วอีก หนึ่งหลังครับผมผมดักอยู่ไว้ฝั่งนี้ ลุ้นกันว่าจะมีแต้มไหมเออหลังนี้เชือกตึงไหม โอ้ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ยังอยู่ครับผม โอเคครับผมสรุปครับ มาผม สรุปผลงานสำหรับคืนนี้เนาะ นี่ครับตัวนี้ หนึ่งแต้มครับผมไซส์ใหญ่ที่ได้ นะครับ ตัวที่ ตัวที่สี่ครับผมตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อยครับผมสุดยอดครับผม นี่ครับได้เมื่อกี้ครับอีกตัวหนึ่ง นี่แล้วก็ สามตัว ไซส์สวยเนาะนี่อยู่ในนี้ครับผมอยู่ด้วยกัน โอเคครับผมสำหรับคืนนี้ก็ได้มาห้าแต้มเนาะ